มินิเกมเซิร์ฟมินิเกมตีเตียงนะครับ รีบไปก่อน อุ๊ย อือหือ ตายเลย เหล็กสิบสี่ก้อน no no เฮ้ยเพื่อนรีบต่อรีบต่อ รีบต่อ อย่างนั้นแหละ โอ้โหเพื่อนแย่งว่ะ ตีน้ำเงินมัน ตีน้ำเงินมัน เออเราไปเฟี้ยวกันเพื่อนเออ แล้วคนที่มันคนเนี้ยนะมันก็อัดคลิปกับเอ้ยมันก็อัดคลิปด้วยไม่ใช่อัดกับผม นะครับโอ้โหการเนียนนะหือยกให้เลยหืออย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขา อย่าไปทำเขา อืมอืมอืมเฟี้ยวจริงมาดิ โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยโอ้โห อือ <coughs> มือเดียวตบได้แต่อย่าแพ้ ไม่ได้เลขชุดเออเอาเอ๊ะ มันยังไงกันแน่วะ แล้วถ้าไปกดที่ชุดอ้าว เกิดการบั๊ก เบียร์กันไว้ ผมก็ อืมอืมเอออะ อะ คือเข้าได้ที เหล็กสิบเอ็ดก้อนโอเค ไปทำดาบชาร์ปสอง นะครับ <coughs> ไปเฟี้ยวฐานอื่นดีไหมวะ เอาแค่โปรเทคสามก็เอ้ยเอาแค่ป้องกันสาม ชาร์ปสามก็พอเอ้ย อะไรนะ เลเวลสามก็พอ เดี๋ยวทำที่ขุดไม่ได้ โอเคไปเฟี้ยวอย่างเดียวเว้ย เฮ้ยฐานอะไรป้องกันวะน้ำเงิน มันจะเอาเหรอ เฮ้ย ว้าว อ้าว เฮ้ยนายทำไมนิสัยแย่จังวะ อย่าโลกมากสิ มันไม่ดีนะนาย มันไม่ดี มันไม่ดีนะ มันไม่ดีนะนาย มันไม่ดีนะ สีเหลืองตายอะไรบ่อยจังวะ ตายเป็นพันครั้ง อ้าวโห โดนแย่งเลย เผลอไม่ได้เลยนะครับ เร็วออกเร็วออกเร็ว ออกเร็วตอนที่เพื่อนมันไม่อยู่ ออกเร็วท้อง สีเราแดงใช่ไหม โอเคจัดไป โอเค อาจจะเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม ปิวไปเลย เดี๋ยวเก็บของฝากเพื่อนด้วยนะครับ สีเหลืองเพิ่งมา โอ้โห ดูสี อ้าว เขียวก็ไม่ได้มาหรอ เออ มามา สแกนเขียวแบบ หลบหลบหลบ เรียกว่าหลบแบบดิจิตอล แต่มันยังไม่มา ผมขอใช้อะจังหวะนี้เพื่อลาก่อน เฮ้ยนาย ทำไมนายทำทางแย่ขนาดเนี้ย เฮ้ย มันเอา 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 ผมไม่เอาครับ พี่เออเบียร์มา เบียร์มา โอ้โห ถอยว่าโห อะไรวะ โอ้ย เดินไม่ค่อยได้ โอ้ โอ้ย โอ้ย โห เบียร์แย่งหมด ฮึบ ฮึบ จะกระโดดทำไมเสียเลือดมาเนี่ย โอ้โห เหล็กสิบห้า หวานแหววกระดิ่งแมวเลย บุกเลยไหม มันน่าจะเหลือเหล็กสักหกเนี่ยแหละ ไม่น่าใช่หรอก หรือเปล่า ห้า ใกล้เคียงกัน ทิ้งของที่ไม่โหดไปให้ทีมนะครับ แล้วก็ทิ้งไม่ได้ด้วยลืมว่ะ ทำไมเขาถึงให้ทิ้งไม่ได้วะ อยากรู้สาเหตุ เฮ้ยอย่าแย่งกัน ได้อันนี้ <coughs> ก็ดีอยู่ ผลเสียคือรีได้น้อย เหล็กที่ใช้เหล็กสามเนี่ย ที่มันมีตัว ไอ หนึ่งตัว ฮึบ อุ้ยเกือบตกแล้ว แปดโอ เอาไปทำกล่องหน่อย เดี๋ยวของเต็มอะไรมือเราไง เบียร์จะรวยเลยเหรอ จะ ไม่ได้การแล้ว เราต้องไปหล่อด้วย อย่าบังสิเพื่อน อ่า เอาของไป เราใจดี โอเค เบียร์ทำอะไรวะ เฮ้ย เบียร์ไปเลย ไม่ต้องกลัว หรือเขียวดีวะ เออ เหลือง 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 ไปไป ไปเขียว ไปเขียวก่อน เขียว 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 อุ้ย ทองก็เยอะนะครับ จะกลับฐานดีไหม โอเค ตัดสินใจละ ไม่ดีกว่า ดึ๊บ ปึ๊บ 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 อุ๊ยอะ เอาเบียร์ลุยเลย เบียร์ลุยเลยว่ะ ลุยเหรอ นี่มันทีมน้ำเงินนี่หว่า อ้าว เฮ้ย ตู้ มาผิดฐาน อย่างน้อยก็ดีวะ ได้ฆ่าน้ำเงินไว้ โอเค ไม่เป็นไร การผิดพลาดครั้งนี้เราจะไม่ให้เกิดอีก เฮ้ย กินยาชับ อือหือ โอ้โห อะไรมันจะโชคร้ายขนาดนี้ ดูเพื่อนมันเหลือของให้เรา โคตรใจดีเลย แล้ว อือหือ มา เราสายบุกเว้ย ไม่เป็นไร โอ้โห นั่นแม่งโชว์เทพเลย อือหือ ไม่เป็นไรของ เหลืองซ่าใช่ไหม นี่ฐานอะไรใครวะ ไปหมดอะไม่ว่าฐานใคร เหลืองนะครับ อือหือ เหลืองคนเดียวไหวไหม อย่างน้อยดีกว่าหลายคนด้วย เออ เราได้ปิดฉากครั้งตัวสุดท้ายนะครับ โอเคครับ โอเค โอเค ใจเย็น โย โอเค อึ๊บ โอเค เฮ้ย หวานหมูกระดิ่งแมว เหลืองบอกไม่กลับฐานละ เฮ้ย มาหน่อยสิ เรามาเล่นกัน เหลืองรวยทองเลยวะ เราจะปล่อยให้เหลืองรวยไม่ได้นะครับ เหลืองไปไหน เหลือง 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 อือหือ ลาก่อน ฮึบ อ้าว ผมขอตัดคลิปตอนที่ผมไปฐานมาเลยแล้วกันสิ โอเคนะ ไม่ต้องถึงฐานก็ได้ เบียร์ไปละ เฮ้ย อ้าว ไม่ใช่เบียร์เหรอ เฮ้ย เออ เออ นาย เราไม่ให้นายไปหรอก อยู่รอดหรอก โอ้ เหล็กห้าแปด โอ้โห ว่าแล้ว อือหือ เอ้ย ลุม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  <coughs> ลุม เอาลุม เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อ้าว เฮ้ย มันไม่ตกเหรอวะ อ้าว เวรกรรม โอ้ อ้าว จัดการเรียบร้อย โอ เอ็ม จี เลย จี จี เย่ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดซับ กด subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ใครที่ชอบก็ ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน ไปก่อนละครับ ไปละ